ผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ recommend เลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการฟื้นฟูหรือว่าดูแลผิวนะคะให้ดีจากภายในสู่ภายนอกได้แก่ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Morecollagen นะคะผลิตภัณฑ์ Morecollagen เนี่ยข้อดีหรือว่าจุดเด่นคือไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยเติมคอลลาเจนให้กับร่างกายอย่างเดียวแต่ชนถือว่า Morecollagen เป็นอาหารเสริมสำหรับผิวแบบครบวงจรเลยนะคะหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นใครหลายๆคนที่เขาเรียกว่าทานอาหารเสริมหลายๆตัวที่เกี่ยวกับผิวไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีนะคะวิตามิน E Q10 นะคะไลโคปีนหรือสารสกัดหลายๆตัวซึ่งแยกออกเป็นตัวๆบางอันก็มีลักษณะเป็นเม็ดเวลาที่คุณจะกินอาหารเสริม ที่เกี่ยวกับผิวให้เติมเต็มผิวแบบครบจริงๆเนี่ยคุณต้องกินหลายตัวมากๆแต่วันนี้ค่ะ Morecollagen เป็นการรวบเป็นการขมวดนะคะสารอาหารที่สำคัญที่ดูแลผิวไว้ใน1ซองนะคะถ้าคุณต้องการในเรื่องของความเต่งตึงของผิวนะคะใน Morecollagen เนี่ยมีคอลลาเจนจากปลาทะเล yellowfin tuna นะคะ 10,000 มิลลิกรัมต่อซอง จุดเด่นเลยนะคะ Morecollagen เราใช้คอลลาเจนจากปลาทะเลที่เป็นเกรดพรีเมียมมีอนุภาคเล็กเล็กที่สุดนะคะเท่าที่มีในปัจจุบันนี้เลยแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนและอีลาสตินในชั้นผิวช่วยในเรื่องของการเพิ่มความยืดหยุ่นนะคะเพิ่มความกระชับให้กับผิวช่วยให้ผิวสามารถอุ้มน้ำได้ดีมากขึ้นส่งผลให้ผิวของคุณเนี่ยชุ่มชื้นเปล่งปลั่งแล้วก็ไม่หยาบกร้านด้วยนั่นเองนะคะแต่ถ้าวันนี้คุณอยากได้ในเรื่องของความขาวใส นะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์ Morecollagen ก็จะมีส่วนผสมของกลูตาไทโอนซึ่งเป็นกรดอะมิโน3ชนิดค่ะที่เป็นไตรเปปไทด์ช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยให้เขาเรียกว่ายับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวทำให้ผิวขาวเปล่งปลั่งสดใสขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างภูมิต้านทานด้วยนั่นเองนะคะมีส่วนผสมของ L-arginine L-cysteine นะคะที่ช่วยให้เขาเรียกว่าระบบหลอดเลือดเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นนะคะมีการแบ่งตัวของเซลล์เกิดใหม่ช่วยในเรื่องของการสมานผิวทำให้เรียบเนียนเปล่งปลั่งมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการเพิ่มปริมาณกลูตาไทโอนในร่างกายนะคะก็ส่งเสริมในเรื่องของความขาวได้ดีมากๆเลยแต่ถ้าวันนี้ใครอยาก ได้ผลนะคะในเรื่องของผิว ในการลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ชะลอวัยนะคะเราก็ยังมีส่วนผสมในส่วนของโคเอนไซม์ Q10 สารสกัดจากเปลือกสนนะคะในส่วนของซิงค์อะมิโนในส่วนของสารสกัดจากบิลเบอรี่นะคะในส่วนของไกลซีนก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ชะลอวัยได้ดีมากๆรวมไปถึงการทานคอลลาเจนที่เห็นผลลัพธ์ชัดเจนจะต้องทานคู่กับวิตามินซี ซึ่งปกติแล้วนะคะ บางคนเนี่ยทานคอลลาเจนเป็นคอลลาเจนแบบ pure 100%ก็ตาม หรือคอลลาเจนหลายๆตัวเนี่ยอาจจะต้องกินควบคู่กับวิตามินซีเม็ดที่เป็นอาหารเสริม หรืออาจจะต้องทานคู่กับน้ำผลไม้เพื่อที่จะให้ได้วิตามินซีนะคะ เป็นตัวที่เวลาทานคู่กับคอลลาเจนแล้วจะทำให้คอลลาเจนเห็นผลได้ชัดเจนมากขึ้น แต่ในผลิตภัณฑ์มอคอลลาเจนนะคะ เรามีส่วนผสมจาก acerola cherry นะคะ เป็นวิตามินซีที่สูงมากสำหรับ acerola cherry นะคะ ให้ปริมาณของวิตามินซีที่สูงมากกว่าส้มประมาณ 30-80 เท่าได้เลย มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสังเคราะห์คอลลาเจนในชั้นผิวได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดเลือนจุดด่างดำได้ดีมากๆด้วยนะคะจนถึงบอกว่าผลิตภัณฑ์มอคอลลาเจนเนี่ยถือว่าเป็น recommend เลยสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลผิวแบบครบวงจรนะคะ วิธีการทานง่ายๆนะคะ ตื่นเช้ามา เตรียมน้ำธรรมดาหรือว่าน้ำเย็นก็ได้ แต่ถ้าถามว่าในการแนะนำของชนนะคะ ใครที่ต้องการดูแลสุขภาพแบบจริงจัง ควรทานน้ำอุณหภูมิห้องหรือว่าอุณหภูมิปกตินั่นเองนะคะ เตรียมน้ำ1แก้วค่ะ ในปริมาณ 100-150 มิลลิลิตรนะคะ ฉีกมอคอลลาเจน1ซอง ชงให้ละลาย ที่สำคัญคือมอคอลลาเจนละลายได้ง่ายมาก ไม่มีส่วนผสมของมอนโตรเดกตินนะคะ ที่เป็นสารประกอบที่ช่วยในเรื่องของการกลบความคาวของปลาทะเลนะคะ ช่วยในเรื่องของการเพิ่มปริมาณหรือทำให้รสชาติดีขึ้น ซึ่งการทาน เขาเรียกว่าการทานคอลลาเจนที่มีส่วนผสมของพวกมอนโตรเดกตินมากๆ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับตับไตตามไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะต้องทำงานหนักในการเอาของที่ไม่จำเป็นออกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมอคอลลาเจนถือว่าชงง่ายละลายเร็วร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ แล้วก็ไม่มีสารประกอบที่ไม่จำเป็นต่อร่างกายด้วยนั่นเองนะคะ ที่สำคัญค่ะเป็นรสเทนเบอรี่รสชาติอร่อยทานง่าย ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ลูกค้าทุกคนที่ทานเนี่ยถือว่าประทับใจมาก แล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจน ทั้งความขาวกระจ่างใสที่มากขึ้น ทั้งการลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำที่ดีนะคะ รวมถึงความแต่งตึงของผิว และที่สำคัญคือคอลลาเจนนะคะ